สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอัปเดตการรื้อถอนพื้นปูนของบ้านนะครับ อยู่ที่บ้านพักศิลปินอีสานครับ นี่ครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าอันเก่ามัน มันพังครับ ก็เลยต้องรื้อมาเทใหม่นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง รอเขามาทำต่ออีกนะครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผม นี่ครับ อันนี้มีสมาชิกใหม่ของบ้านด้วยนะครับ <laughs> หลงมากครับ ก็เลยได้เลี้ยง อืม อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับที่เราจะทำใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งพู้น นี่ครับ อือ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งชัดๆอีกครับพี่น้อง มุมนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ ก็เฮ็ดมาตั้งแต่พี้นะครับ เฮ็ดมาตั้งแต่พี้ฮอดพู้นแหล้ว ใหญ่ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวให้ดูตรงวิวหน้าบ้านนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประตูเป็นหยัง นี่ก็ทางเข้าบ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศอิหยังก็ประมาณนี้ครับ ก็อัปเดตนะครับ ก็รอเขามาเฮ็ดนะครับ ก็ยังบ่ทันได้แล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ขุดแล้วเอาไปถมอยู่ทางพู้นครับ เป็นกองภูเขาไว้ ครับ มีสมาชิกนำครับผม อืม นี่ครับ ข้างหลังก็สิเป็นสวนอินทผลัมเหมือนเดิมนะครับ เป็นสวนเหมือนเดิม อุ๊ย นี่ ประมาณนี้นะครับผม ก็รอเบิ่งอัปเดตอีกครั้งนะครับว่ามันสิเป็นโฉมจั่งใดนะครับ หลังจากที่เทปูนเทหยังแล้วนะครับ รอมันแห้งนะครับ ก็ ก็จะเป็นลานกว้างๆเลย ลานกว้างๆดีๆเลยนะครับผม อืม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรออัปเดตมื้อใหม่ครับผม นี่ครับให้เบิ่งไว้ครับ บ๊ายบาย